ดูหน้าตาน่าอร่อยเลยทีเดียว ปลาแซลมอนมีหนังของเขาก็จะทอดให้หนังกรอบๆประมาณนี้นะคะ เพราะว่านารินชอบหนังปลาแซลมอนมากค่ะ โอ้ยเนาะ คักหลายเนาะ เกิดมาเป็นน้องหมากุ๊กกี้นี่สบายคักนะ ของเล่น กินแล้วนอน นอนแล้วเล่น คักแฮง คักหลาย นั่นน่ะ มีการเลี้ยงตาดูอีก สบายคัก ได้เวลาปอกมะละกอสุกของแม่บ้าน ที่ได้มาวันนั้นค่ะ เพิ่งจะได้เวลาปอกวันนี้ค่ะ ลูกใหญ่ลูกยาวค่ะ ครั้งแรกที่แม่บ้านเจอลูกสวยๆประมาณนี้ ได้มาจาก ShopRite นะคะ วันนั้นนั่งมองพี่สาวกินอาหารเช้านะ พี่สาวเตรียมตัวไปโรงเรียนนะคะ วันนี้ไปโรงเรียนค่ะ เอาอาหารมาล่อใจน้องอีกแล้ว เอื้อยก็ได้ มองหน้ากันอย่างสุดซึ้ง มองหน้ากันอย่างสุดซึ้ง อาหาร2เม็ด <laughs> มองหน้ากันอย่างสดซึ้ง อาหาร2เม็ดว่าซั่น โอ้ย เพิ่มอีกเม็ดหนึ่งอะ เพิ่มอีกเม็ดหนึ่ง น่ะ อ่าฮะ <laughs> โอ้ย สองพี่น้องก็เป็นตาคำได้เพื่อนๆค่ะ แต่ละวัน บางวันเอื้อยก็อิจฉาน้อง บางวันน้องก็อิจฉาเอื้อย ไปใส่รองเท้า ใส่รองเท้าเตรียมตัว เตรียมตัวไปเรียน Good job, my love. That's my girl. That's my girl. Look at that, my girl. My beautiful girl. Look at that. เตรียมตัวไปโรงเรียน Look at that. ทางในบ้านห้องเงี้ยเงี้ยเงี้ยว่าน่ะ มีการเคาะประตูอีกต่างหาก กุกกี้ กักไรสวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> พ่อพันธุ์ออกไปส่งน้องณลินหน้าปากซอยขึ้นรถโรงเรียนหน้าปากซอยเรียบร้อยค่ะ ปอกมะละกอต่อค่ะ เห็นไหมเนื้อสวยเลย เห็นไหม งามอยู่เนาะค่ะเนาะ ดูค่ะแม่บ้านอยากให้ดูค่ะ เนื้อแน่นดีอยู่ค่ะ เนี่ย เม็ดไม่เยอะด้วยค่ะ เนื้อไม่เละด้วยค่ะ ดีกว่าลูกมังกรค่ะ ลูกหมากมังกรที่แม่บ้านซื้อมาปอก ข้างในเป็นสีน้ำตาลเม็ด แม่บ้านให้น้องณลินกินคำสองคำต้องเอาทิ้งหมดค่ะ เนี่ย เนื้อยังแน่นๆอยู่ โอ้ย ดีใจ เรียบร้อยค่ะพอให้ยากเดียวค่ะมะละกอสุก อืม อืม อร่อย มะละกอสุก แซ่บอีหลีเด้อ มะละกอสุกก็แซ่บอยู่ค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดู พ่อบ้านไปส่งน้องณลินหน้าปากซอยแล้วก็เอาน้องมา เล่นอยู่สนามหญ้านะคะเอาน้องมาออกกำลังกายเดี๋ยวแม่บ้านจะกลับกล้องให้ดูนะคะนะ พ่อณลินกับน้องหมา พาน้องหมาออกไปเล่น วันนี้อากาศหนาวเย็นแม่บ้านบ่อยากออกไปค่ะดูบรรยากาศลมนะคะ ดูค่ะหมดสภาพค่ะหมดสภาพ ไปวิ่งเล่นกับพ่อมาตะกี้นะ ไปวิ่งเล่นกับพ่อณลินมาตะกี้นะคะนอกบ้าน หมดสภาพเลยโอ้ย คักหลาย เดี๋ยวจะได้เวลาพ่อณลินขึ้นไปรับน้องณลินหน้าปากซอยแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงบ่าย 3:40 น.ค่ะพ่อณลินก็จะออกไปรับน้องณลินหน้าปากซอยเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ
Looking for a snack?
Yeah.
Oh, dog snack. You're gonna eat the dog. You don't eat the dog snack, girl.
But I'm gonna get something for myself too.
Oh, you got something for yourself. That's good.
Just so she doesn't jump on me. Sit.
สองพ่อลูกเข้าห้องแพนทรี หาของกินณลินเลิกเรียนมาพอดี
Had a snack. You just had a snack.
What do you have, Apple? Ooh, what do you have, Daddy? <laughs> Ooh. <laughs> เป็นเรื่องยี่แม่อีกแล้วเนาะอยากออกไปข้างนอกอีกแล้วกูกี้นี่ก็ได้ โอ้ย เป็นเรื่องแม่อีกแล้วนารินเลย น้องหมาออกอยากไปเข้าห้องน้ำแล้วนะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ สำหรับอาหารเย็นวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เราก็จะทอดปลาแซลมอนอีกคือเก่าค่ะ ทอดปลาแซลมอน ผักสลัดแล้วก็ อบนี่ค่ะ อบมันฝรั่งสไลด์บางๆแล้วก็ อบมันฝรั่งชีสนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ เราเอามาสไลด์บางๆเราก็โรย ชีสค่ะ แล้วก็เอาไปอบค่ะครีมชีสแล้วก็ชีสทับนะคะ ประมาณเนี้ยค่ะ ปลาแซลมอน อบมันฝรั่งสไลด์ แม่บ้านเปิดพัดลมนะคะ เพราะว่าแม่บ้านทอดปลาเนาะค่ะแม่บ้านก็เลยเปิดพัดลมมันฝรั่งของเราได้นะคะ ปิดเตาอบเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่มันฝรั่งสไลด์อบชีสของเราได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ สุกแล้วค่ะเนี่ย คือเสิร์ฟได้เอาออกมาตั้งไว้นอก นี่ประมาณจัก นิดหน่อยๆนะคะก็ เสิร์ฟได้เลยค่ะรอปลาเขาสุกนะคะเนี่ย ประมาณเนี่ยหน้าตา
Mommy, look.
อู้ไหน หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ มันฝรั่งสไลด์อบชีสของแม่บ้านค่ะปลาแซลมอนทอด สลัดผักสำหรับอาหารจานเดียวจานด่วนของแม่บ้านแต่ละวันก็จะประมาณนี้นะคะ อาหารไม่มากไม่ไม้อาหารจานเดียวจริงๆค่ะ วิธีเสิร์ฟอาหารจานเดียวของแม่บ้านก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เสิร์ฟง่ายๆนะคะนะเนี่ย ตักมันฝรั่งอบชีสนี่ ร้อนๆ ข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอ้ยเดี๋ยวแม่บ้านขอตัวไปเสิร์ฟอาหารเย็นก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆค่ะ อาหารประมาณนี้เลย มีนี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ค่ะ อยู่ง่ายกินง่าย bye bye ค่ะ เสิร์ฟอาหารก่อนค่ะ